สวัสดีค่ะพบกับ Am Farm นะคะ วันนี้จะพามาฉีดพ่นแมลงนะคะ มีหลายคนสงสัยนะคะว่าวิธีการฉีดพ่นแมลงในชีวภัณฑ์ในแต่ละตัวทำไมได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าวิธีการใช้ชีวภัณฑ์ต่างๆเพื่อให้ปลอดภัยกับตัวเราผู้ใช้เองแล้วก็ผู้บริโภคผักของเราลูกค้าของเรานะคะ ก็คือเราจะเน้นพวกชีวภัณฑ์กลุ่มพวกสมุนไพรอะไรต่างๆ
ที่มันมีความปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนต่อตัวเองผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคนั่นก็คือลูกค้านะคะ ซึ่งถ้าเราจะเลือกใช้ เคมีก็ได้เหมือนกัน แต่เราจะต้องปฏิบัติตามคู่มือและรายละเอียดอย่างเคร่งครัดนะคะ อย่างถ้าเขาระบุว่า อีกเจ็ด ให้เว้นระยะห่างก่อนเก็บสักเจ็ดวันสิบวันนี้เราก็จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ ส่วนวิธีการใช้ไม่ว่าจะเป็นเคมีหรือชีวภัณฑ์นะคะ ถามว่าถ้าใช้บ่อยๆติดๆกันนะคะ โอกาสที่จะ แมลงดื้อยาก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิธีการหลักๆที่แอมบอกอยู่เป็นประจำนั่นก็คือ จะต้องใช้สลับกันนะคะ ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งแหละ แต่ว่าจะต้องใช้ อย่าใช้ต่อเนื่องกันนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดการดื้อยานะคะ ต้องสลับ ไปเรื่อยๆ ถึงจะได้ผลนะคะ เพราะฉะนั้นที่เพื่อนๆสงสัย ว่าทำไมใช้ชีวภัณฑ์ตัวนี้ เห็นคนอื่นเขารีวิว เห็นคนอื่นเขาใช้ได้ผล ทำไมเราไม่ ไม่ได้ผล สาเหตุก็เกิดจากนี่แหละค่ะ ก็คือ เอ่อ ใช้ไปนานๆมันจะดื้อยานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการเปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือมีใครอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลก็ใต้โพสต์ได้เลย ใต้วิดีโอ ใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ